ครับ สวัสดีครับพี่น้อง เคหะชุมชนตรงนี้เรียกว่าอะไรครับ เคหะชุมชนหลังแมคโครบ่ หรือว่า เอียง หรือว่าเคหะชุมชนแม่นบ่ครับเพราะว่าไปหาผมย่ามใดก็บอกว่าเป็นเคหะชุมชนหลังแมคโคร แต่ซื้ออีหลีนี่เขาเอิ่นซื้อหยังครับ เคหะชุมชนหลังแมคโครถือบ่ครับเอาไปว่าผมเข้าใจถือ เดี๋ยวบางคนบอกว่าเจ้าเป็นคนศรีเกษเจ้าบ่ฮู้บ่ ว่าอหยังกะเคหะชุมชนหลังแมคโครผมเว้าถือบ่ครับ ถือแล้วแม่นบ่ครับ กับผมก็อยากถามให้มีส่วนร่วม เท่านั้นล่ะครับเอาละครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้ <coughs> ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับ ถือว่าเป็นเทื่อแรกที่ผมได้มีโอกาส เข้ามาพบปะพูดคุย กับพ่อแม่พี่น้องในเคหะชุมชนแห่งนี้ ผมได้ฮู้ ว่าเคหะชุมชนแห่งนี้ มีการรวมโตก่อตั้งกันเป็นชุมชนประมาณจากปีที่แล้ว หลังจากที่กรรมการ ได้เข้าไปหาผม แล้วก็บอกว่าตอนนี้อยู่ชุมชนนี่มีการรวมโตกัน และก็ เหตุเป็นรูปแบบของชุมชนเหมือนกับในเขตเทศบาล แต่ประเด็นก็คือว่าเคหะชุมชนแห่งนี้ อยู่นอกเขตเทศบาล ก่อนผมจะมาผมก็ทำการบ้านมาพอสมควรครับ ว่าชุมชนนี่ มีปัญหาอีหยังแน่ ที่คิดว่าสมควรจะได้รับการแก้ไข <coughs> แต่อย่างหนึ่งครับ สิ่งที่อยากจะมาเว้าให้พ่อแม่พี่น้องในเคหะชุมชนนี่ฟัง ก็คือก่อนที่จะเข้ามานี่ ในสมัยที่ผมเป็นสสอยู่ ได้มีหลายปัญหาครับ ที่ผมรับปัญหาของพ่อแม่พี่น้องไปดำเนินการแก้ไขให้ ผมจำได้ว่าประมาณปีกาย มีคนส่งเฟซบุ๊กไปบอกผม บอกว่าน้ำเคหะชุมชนนี่ไหลคอย อยากให้สส ไปซอยแก้ปัญหาแน่ หลังจากที่ผมได้ปั๊บ ภายใน2 มือครับ ผมกับประสานป้าป้า กระแจ้งสาเหตุของการปรับปรุงตรงบ้านโนนกอง แม่นบอกครับการปรับปรุงประปาตรงบ้านโนนกอง หลังจากนั้นก็ถามน้องเขาเป็นระยะน้องเขาเป็นหมอลำ น้องเขาทักเฟซบุ๊กมาบอกผมเป็นหมอลำอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละ ช่วงน้ำท่วมผมคิดว่าพวกเขาได้เบิ่งคลิปไปแล้วเนาะ ช่วงน้ำท่วม เป็นช่วงที่ว่าคันไผบ่เข้าใจ ก็สิบอกว่าเป็นความผิดผู้นั่นเป็นความผิดผู้นี่ แต่สิ่งที่ผมจะเล่าให้ฟังคือข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้น ปีนี้ น้ำและฝนตกหลายที่สุด ทุกปี ในฐานะการเป็นสสของผม สิ่งที่ผมต้องเตรียม คือถุงยังชีพ ปีนี้ครับ ผมเบิงแล้วสถานการณ์น้ำมันสูง ผมก็ถามสำนักงานว่าเอ้ยปีที่แล้วนี่ถุงยังชีพออกจาก